สวัสดีครับ อยู่กับ Cactus Monday นะครับแล้วก็มาต่อกันที่เรื่องของการรักษาโรคของกระบองเพชรนะครับ การรักษารานะครับและราที่มักจะได้ยินกันบ่อยๆนะครับ ก็คือ ราสนิมนะครับราสนิมเป็นยังไงเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับตัวอย่างนะครับ โดยทั่วไปแล้วก็จะเป็นลักษณะที่เป็น จุดสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ จุดสีน้ำตาลกลมๆนะครับ สีก็เหมือน สนิมเหล็กนะครับอันนี้ครับ เนี่ยครับคือราสนิมครับเป็นจุดสีน้ำตาลเล็กๆนะครับ ก็จะพบได้ครับ อันนี้เป็นหน่อที่เด็ดออกมาเนี่ยก็จะเห็นว่าแม้แต่ ข้างใต้ก็มีนะครับมีเป็นราสนิมนะครับ คราวนี้นะครับถ้าเป็นราสนิมจากที่เคยเสนอไปตอนที่แล้วนะครับ คือเราก็ใช้ มีดปลายแหลมสะกิดออกนะครับ ถ้าเป็นน้อยๆก็สะกิดออก แต่คราวนี้ถ้าเกิดเป็นเยอะมากก็มีหลายท่านเนี่ยก็ถามว่า อ๋ออยากจะซื้อสารเคมีเนี่ยซื้อยาอะไรดีซื้อยาอะไรดีนี่ไม่แน่ใจครับ แต่ส่วนใหญ่ราสนิมเนี่ยจะเกิดมาจากเจ้าตัวเชื้อราที่ชื่อว่าพุกซิเนียนะครับ แล้วก็จะมีนามสกุลอะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่างเช่น พุกซิเนียฮอเรียนาไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าเนาะก็คือไม่ได้เอกมาทางนี้นะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นสายพันธุ์ไหนเนี่ยก็คือจะต้องส่องกล้องครับส่องกล้องไปดูลักษณะการ เจริญเติบโตของมันดูลักษณะสปอร์ของมันอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเราไม่รู้แล้วเราเดาว่าเป็นราสนิมนะครับ เวลาเลือกซื้อก็จะต้องซื้อที่ เขียนไว้ว่ากำจัดราที่เป็นชื่อเฉพาะพุกซิเนียนะครับก็จะมีในฉลากนะครับ เดี๋ยวจะเอาฉลากยาตัวอย่างให้ดูนะครับ อ้าวนี่นะครับ เราก็จะเห็นว่า อันนี้คือฉลากยานะครับมันก็จะมีเจ้าตัวนี้ ครับ นี่เนาะชื่อของมันคือตัวนี้ครับ พุกซิเนียส่วนจะเป็นนามสกุลอะไรอันนี้โฮเรียนานะครับก็เป็นราสนิมเวลาซื้อก็ต้องดูจากชื่อนี้นะเป็นสำคัญส่วนจะยี่ห้อไหนก็ได้ครับยี่ห้อไหนก็ได้เป็นพวกตระกูลพุกซิเนียนี้ได้หมดเลยนะครับ มาดูสำหรับตัวนี้นะครับคือ ตัวยา เป็นตัวยาที่มีหลายท่านแนะนำเหมือนกันนะว่าเป็นราสนิมนะใช้ตัวนี้สิจะสังเกตเห็นว่าเห็นไหมครับชื่อเจ้ารานี่ชื่อตรงนี้เนาะ เป็น Rhizoctonia solani คุณอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เป็นชื่อไม่ใช่พุกซิเนียนะครับ เวลาที่เราซื้อก็สังเกตจาก ชื่อของ ราที่เราจะกำจัดด้วยนะครับ ว่าเป็นเชื้อราชื่ออะไรตัวไหนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็ไม่สามารถกำจัดราสนิมได้ แต่สามารถกำจัด เจ้าโรคกาบใบแห้งได้โรคกาบใบแห้งนี่ เดี๋ยวไว้ค่อยดูนะครับต้องลงไปดูส่วนใหญ่จะเป็นกับข้าวนะครับพวกต้นข้าวต่างๆนะครับโอเคครับผม ครับแน่นอนว่าไม่ได้มีแต่ราสนิมอย่างเดียวนะครับที่จะมารบกวนกระบองเพชรของเรานะครับยังมีราชนิดอื่นๆอีกนะครับอย่างเจ้าราที่เป็นจุดๆสีดำๆข้างในนะครับไว้จะเป็นตัวไหนค่อยเอามา อธิบายให้ดูอีกทีแล้วก็ถ้าอยากรู้เรื่องของ สารเคมีรักษานะครับเดี๋ยวก็จะไปค้นมาให้นะครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ